Do you want to know? Yeah. Well, I think been thinking about you. And I think I have to listen. Because. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. โอ้ยทุกคนโอ้มันแห้งมาก so <laughs> นี่ปลาแห้งหองไปยาโอ้ยแห้งสุดๆไปเลยเนี่ย so เอามาตากตรงนี้เลย <laughs> แอร์ความร้อนนะคะฮีตเตอร์เนี่ยมันลงตรงเนี้ยโอ้แหง้งจนกรอบเลยจ้า เอาตากเมื่อคืนนะจ๊ะอยากกลับาปากปลาหน้านี้ดีนะจ๊ะ <'Cause you S 1> ไม่มีแมงวนั <the> นโอ้แห้งมากแห้งดีมากเลยไม่มีกลิ่นด้วยเดี๋ยวต้องทอดกินจ่ะทอดกินกับส้มตำ เมนูอีสานบ้านเฮาก็มาจากพี่น้องสุดหน่อไม้จ้าเป็นตรแซบเนาะเด็กอยากกินจ้าแล้วก็นี่เลยปลาทอดจ้าเมื่อกี้แห้งกรอบนะจ๊าก็เอามาทอดนะจ๊ะมาด้วยจ้ากินข้าวน้ำกันจ้าสุดหน้อไม้แซบแซบจ้าแซบอีหลีจ้าพริกขัวเนาะหอมหอมกินกับปลาทอดจ้า แซบคักมามาด้วยจ้าอนุนโมทนาบุญด้วยกันนะคะทุกคนป้ายาทากับข้าวฝากที่คนไทยเขาไปทําบุญนะคะไปถวายพระเพนที่วัดใกล้เมืองลีลาฮัเมอร์ค่ะนั่นแหละค่ะก็เลยป้ายะไม่ได้ไปเองนะคะก็สาธุบ,บุญด้วยกันจ้า สุสาสาสา,าไปย่าเอาใบมะกรูดมาตากแดดน่นจ้า ลงแกก็ไปตกปลาเหมือนเดิมค่ะทุกคนใต้น้ําแข็งนะคะก็ได้มาแล้วก็แกก็จัดการแล่นะคะทําให้เรียบร้อยค่ะตอนที่แกทำป้าย่าก็ทํากับข้าวนะคะเพื่อที่จะไปกินบ้านพ่อป,ปู่แม่ย่าค่ะแกงเผ็ดฟักทองต้มจืดพ่อปู่ชอบทานต้มจืดวุ้นเส้นมากเลยค่ะป้าย่าก็เลยทําหม้อใหญ่เลยนะคะ กันง่ายๆค่ะบ้านนี้มาค่ะทุกคนป้ายาขออนุญาตกินข้าวกันก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คะ่ะขอบคุณคะ่ะสวัสดีคะ่ะฮาเดบราลาซัมเมน